ทำเซียนเหมือนเรียนมาอุ้ย
อะไรวะไอ้เหี้ย ป๊อบ งานซีจีมึงเหี้ยวะทำงานส้นตีนอะไรของมึงเนี่ยฮะ เฮ้ย อ๋อ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม งานก็เหี้ยนิสัยก็เหี้ยไอ้สัสฮะเอาไงเอาไง โอ้ย ชัดเลยชัดเลยมึงมา เมาปากกาโคลาด้ามึงมามึงมามึงมามึงลุกดิมึงลุกมาดิเมาปากกามึงอ่ะ อ่า อ่ามึงเจอนี่
I have a pen. I have a apple.
แอปเปิล สิมันตลกหรือไงฮะ มึงไปเจอกูข้างนอกนู่นลานจอดรถตัวตัวนี่ของพังของไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะนี่ เอาปากกาพร้อมยัง พร้อมดวลยัง อ่า อ่าเป็นไงล่ะมึงสู้กูไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะมึงอืมอืม
ทำเซียนเหมือนเรียนมาอุ้ย
ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะครับ คลิกไลค์ในแฟนเพจ Marshmallow นะครับ แล้วก็ Subscribe ใน YouTube Marshmallow Post Production เดี๋ยวจะมีคลิปปล่อยมาทุกอาทิตย์เลย
แล้วพี่แป๊กอะ